เพื่อนคนนี้ถามว่าทำไมใน TikTok เวลาเราลงคลิปวิดีโอถึงมียอดคนกดถูกใจ หรือยอดคนติดตามมากกว่าแพลตฟอร์มอื่น จริงๆนะครับต้องอธิบายแบบนี้ว่า หลักๆเลยโซเชียลจะมี 3 ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกคือการ เอาใจ ช่วงนี้นะครับ เราย้อนกลับไปสัก4-5 ปีที่แล้ว สมัยที่แพลตฟอร์ม TikTok มาใหม่ๆนะครับ เขาจะเอาใจคนเล่นด้วยการทำยังไงให้คนรู้สึกดี เมื่อมาเข้าใช้แพลตฟอร์ม เช่นการเปิดฟีดนะครับยุคก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าคนแค่ลงรูปหมา ลงรูปแมวก็เปิดฟีดแบบถล่มทลายเป็นแสนเป็นล้านวิวแล้วนะครับ เขาต้องการที่จะดึงคนเข้ามาในแพลตฟอร์มของเขานะครับ ยุคที่2ครับคือการเอาคืนนะครับ แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์ม เป็นแพลตฟอร์มธุรกิจ เขาต้องมีรายได้เข้าบริษัท ดังนั้นครับเขาจะค่อยๆบังคับให้คนเนี่ยลงโฆษณาหรือโปรโมทเพื่อให้ผู้คนเห็นเยอะๆนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์ม TikTok ก็เช่นเดียวกันนะครับ เดินทางมาถึงช่วงที่ 2 แล้วคือการเอาคืนนะครับยุคนี้ครับ TikTok เนี่ย เขาจะ ค่อยๆลดฟีดเราลงนะครับ เพื่อให้ เราเนี่ยลงโฆษณาโปรโมท นะครับยุคที่ 3 ครับคือยุคของการเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็คือแพลตฟอร์มเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เอาลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาเอาฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามา เพื่อให้ดูน่าสนใจนะครับ ดังนั้นนะครับ ทำไมแพลตฟอร์มอื่นเราลงแล้วคนถูกใจหรือคนติดตามน้อยนะครับ เพราะแพลตฟอร์มอื่นนะครับ มาหลายปีแล้วอย่างสีฟ้านะครับ ก็มาเป็น10 ปีแล้วเขาอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงแล้วดังนั้นครับ ถ้าเราอยากเติบโตในแพลตฟอร์มที่มานานๆ10 ปีขึ้นไปเนี่ย เราต้องทำคอนเทนต์ดีมากๆนะครับหรือมีการโปรโมทโฆษณาถึงจะเข้าถึงผู้คนครับ แต่ในแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยเขาอยู่ในช่วงของการเอาคืน แต่ฟีดเขาก็ยังเปิดให้อยู่ ถ้าเรามีการทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ และ มีผู้คนมีปฏิสัมพันธ์ร่วมนะครับ และเนื่องจาก TikTok เนี่ยเขาใช้ AI ในการตรวจสอบตรวจจับ ระบบความผิดพลาดหรือการนำส่งต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีเกณฑ์วัด คุณภาพของวิดีโออย่างชัดเจน ว่าวิดีโอนั้นมีคุณภาพหรือไม่ ถ้ามีคุณภาพเขาก็จะเปิดฟีดเพิ่มให้มากขึ้นนะครับหลักเกณฑ์การวัดเนี่ยเขาจะใช้ในส่วนของค่า engagement การมีปฏิสัมพันธ์ร่วม เช่นการกดถูกใจ กดคอมเมนต์เซฟบันทึกรายการโปรด กดแชร์ หรือดูซ้ำๆหลายๆรอบนะครับ ถ้าวิดีโอไหนที่มีค่าตรงนี้เยอะ เขาก็จะเปิดการมองเห็น ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ TikTok เนี่ยแตกต่างจาก แอปพลิเคชันอื่น คือ TikTok มีหน้าของ For You Feed นะครับ ซึ่งหน้าของ For You Feed เนี่ยคือหน้าที่คนใหม่ หรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสมากกว่าแพลตฟอร์มอื่น เพราะว่าการทำงานหลักของหน้า For You Feed เนี่ย เขาจะนำส่งคลิปวิดีโอของเรากระจายออกไปให้คนไม่รู้จัก ทำให้โอกาสที่คนไม่รู้จักเราเนี่ยมีโอกาสเห็นคลิปวิดีโอเรา และเกิดความชอบ และมีปฏิสัมพันธ์ร่วม มันจะสูงมากครับ หากเราทำคลิปวิดีโอได้ดี และผู้คนชอบนะครับ จนมีค่า engagement เยอะๆ TikTok ก็จะเกิดการนำส่งให้เยอะมากๆนะครับ ดังนั้นคำถามที่ว่าทำไม แพลตฟอร์ม TikTok ถึงมียอดการกด ถูกใจหรือติดตามมากกว่า ก็เพราะว่า TikTok มีฟังก์ชัน ของ For You Feed ซึ่งเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเนี่ย เติบโตขึ้นหากทำคลิปวิดีโอได้ดี หรือมีผู้คน มีปฏิสัมพันธ์ร่วมในคลิปวิดีโอเยอะๆครับ ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะครับ ถ้าจะให้เลือกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ควรที่จะมาในส่วนของ TikTok เนี่ย สูงมากๆนะครับ แต่แพลตฟอร์มอื่นก็ควรที่จะทำอยู่ เพียงแต่ว่ายึด TikTok เนี่ยเป็นหลักนะครับ และโอกาสที่เราจะเติบโตหรือเป็นที่รู้จักของผู้คนเนี่ยมันจะสูงกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมพี่ฟลุ๊คสอนสร้างธุรกิจสอนสร้างรายได้ครับ